ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ToysAbout We Talk About the Toy นะครับ ผมกู้นะครับเป็นแอดมินประจำอ่า Channel นี้นะครับ ก็เราก็จะมี เพจนะครับทาง Facebook ชื่อเดียวกันกับ Channel นี้ชื่อ ToysAbout นะครับ เป็น Toy เติม S นะครับ เพราะว่ามีของเล่นหลายชิ้นนั่นเอง เราก็เลยจะเติม S ให้ไปเรียบร้อยเลยนั่นนะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย นะฮะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เราจะมา introduction ตัวเองกันว่า channel นี้เราจะมีอะไรบ้างนะครับ โดยพื้นฐานแล้วผมเองเป็นคนเล่นของเล่นมา เอ่อเล่นเกมเล่นของเล่นมาแต่เด็กนะฮะเพราะว่าโตมากับการอยู่คนเดียวนะฮะก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะเขวี้ยงของเล่นมาแล้วก็บอกมึงเอาไปเล่นซะแล้วก็นั่งเล่นอยู่คนเดียวเล่นเสร็จก็เก็บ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 จนโตจน สุดท้ายแล้วมันก็เต็มไปหมดเพราะว่าไม่เคยมีของเล่นชิ้นไหนเลยที่ผมจะทิ้งนะฮะเพราะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า เขาเป็นเพื่อนผมทุกคนเลยอะไรเงี้ยครับก็ ผมจำได้ว่ามันมีการ์ตูนอยู่เรื่องนึงตอนเด็กๆที่ เอ่อของเล่นทุกชิ้นมันกลับมามีชีวิตไม่ใช่ Toy Story นะ Toy Story นี่คือแบบ ใหม่แล้วแต่อันนี้เป็นมังงะญี่ปุ่นเก่าๆครับเป็นหนังสือการ์ตูนเล่มละสิบห้าบาทจำได้ก็ซื้อมาแล้วก็แบบ เขาก็เล่าเรื่องแบบโอ้เนี่ยของเล่นมีชีวิตขึ้นมานะแล้วก็แบบ ของเล่นที่ พระเอกเคยทิ้งสุดท้ายก็กลับมาช่วยพระเอกจากของเล่นเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ เป็นหุ่นยนต์นักรบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาก็คล้ายๆกันกันดั้มประมาณนะครับ อ่ะกลับมาต่อครับที่ช่องของเราก็ อ่า เราก็จะเอาของเล่นมานั่งคุยกันนะครับมามานั่งคุยมานั่งเล่นกัน มารีวิวถ้าของใหม่เราก็จะรีวิวให้ดูกันหรือว่าจะเอาของเก่ามาก็จะมามานั่งพูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นในมุมมองของทางด้านการดีไซน์ หรือว่า ความสำคัญของของแต่แต่ละชิ้น แต่ว่าเราจะไม่ไปไปนั่งแบบโอ้ ขายของกันนะเพราะว่าผมก็เองก็ไม่ใช่พ่อค้าอะไรขนาดนั้น <laughs> คงทำอะไรอย่างนั้นไม่เป็นนะแล้วก็ ถ้าสมมติเป็น อ่าเรื่องกันดั้มถ้าเป็นจักรวาล จักรวาลอื่นที่ผมไม่ถนัดผมก็จะเอาอาจจะขอพักเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเองผมก็จะมี จักรวาลหลักจักรวาล ยู ซี เท่านั้นที่ผมจะรู้สึกว่าผมจะอินด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าจะเป็นทางฝั่งโคโตะทางฝั่ง Flame Arm Girl หรือว่าฝั่งอ่า พวก Hot Toy หรืออะไรอย่างงี้เราก็มานั่งคุยกันได้นะครับ ก็ก็จะมีอยู่ หลังๆนี่ผมก็จะแตกลายไปทางพวก Funko Pop มั่งไปทาง Nendoroid มั่งไปทาง เอ่อนี่ล่าสุดผมผมบอกเลยนะว่าของเล่นจีนมันน่าเล่นมากเลยนะ ของเล่น พวกแบบ ค่ายจีนอะที่ผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อของกล่อมนะครับ แต่ว่าของจีนเนี่ยตอนหลังเนี่ยมันเขาผลิตเอ่อของเล่นของตัวเองขึ้นมา แล้วก็แบบมีความที่แบบ เฮ้ยมีความน่าสนใจมาประมาณหนึ่งเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะมา มีคลิปต่อๆไปที่จะเอามาให้ดูนะฮะ แล้วก็ผมจะพูดถึงตั้งแต่การ ถ้า การหาซื้อนะฮะ การเลือกซื้อร้านที่น่าสนใจ การ pre-order การสั่งจากต่างประเทศนะฮะ หรือว่าการไปจับของ การซื้อกันเอง อะไรเงี้ย มีเทคนิคยังไงบ้าง หรือว่าอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าถ้าการขายเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่าผมเองผมก็จะ เน้นเก็บมากกว่าขาย แต่ว่าผมผมก็ขายนะ อันบางอันผมก็ขาย ตอนนี้ผมก็จะมีตัวซ้ำหลายตัวที่ผมขาย คือจะบอกไว้ก่อนว่า คือผมเคยดูโฆษณาอันหนึ่งนานมาแล้วของของ กันดั้มเนี่ยแหละ ตะลุงบันไดเนี่ยแหละ มันทำผมไว้เจ็บแสบมาก มันเป็นโฆษณาที่แบบ อ่า อยู่ในโรงเก็บ เปิดเรื่องมาแม่งอยู่ในโรงเก็บเลยปุ๊บแล้วซากุยืนเรียงกัน แล้วก็มีซากุ มีชา มีดอม มีต่างๆนานาอย่างเงี้ย ผมแบบ โอ้เชเซออน เซออนต้องโดนแล้วแหละ โอ้ ผมก็เลยแบบซื้อ ตอนนั้นก็เลยระเบิดซื้อซากุสองมา เยอะมากครับ ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบตัว ยี่สิบกว่าตัวได้ ซากุสองเสร็จปุ๊บต่อด้วยซากุหนึ่ง กลับมาซากุสาม มาดอม มา มาอะไรอีกวะ มาลาไซ มาโอ้ เยอะแยะมากมาย ทั้ง กรุ๊ป ทั้งอะไรต่างๆนานา ผมก็เอามา แต่ นี่ นี่พูดไปนี่ก็น่าจะเดาได้นะครับ ว่าผมมาทางสายซีออนนะ ไม่ได้มาสายพันธมิตรโลกอะไร แล้วก็ นั่นแหละ พอสุดท้ายแล้ว มันต่อได้สามตัวคุณ สามตัวผมก็นั่งเริ่มแบบ ตัวที่สี่แม่งต่อซ้ำแล้วอ่ะ เริ่มเบื่อแล้วอ่ะ อย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยแบบพับโปรเจกต์นั้นทิ้งไปแล้วก็แบบ เออ ไม่เอาละ ขายดีกว่า ประจวบเหมาะกับตอนที่ ไม่ได้ต่อเพิ่ม ปวกกินครับท่าน ปวกกินกล่อง ก็เลย เออ โอเค ขายแล้วกัน ขายแบบไม่มีกล่องอ่ะ ก็เลยขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ช่างแม่งมาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ อืม ก็เลยขาย เขาก็จะมีตัวที่เริ่มขายมา ตัวที่แบบ หรือว่าจะเป็นพวกจักรวาลซีดหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบไม่ค่อยเก็บจริงจังเท่าไหร่ครับ หรือว่า Iron Blood ก็ไม่ค่อยเก็บจริงจัง เคยจะซื้อ Iron Blood ตอนที่ Iron Blood ออกมาแรกๆผมก็แบบไล่ซื้อนะ ไล่ซื้อตั้งแต่ออกตัวไหนซื้อตัวนั้นเลยอะ เอาอย่างนี้เลยอะ ออกหนึ่ง สอง สามมาผมก็ซื้อหนึ่ง สอง สาม ออกสี่ ห้า หก ผมก็ซื้อสี่ ห้า หก ซื้อหกไม่ทันก็กลับมาซื้อตอนที่เจ็ด แปด เก้า ออกก็ออกมาซื้อกลับมาซื้อหกอะไรเงี้ย แล้วผมก็สุดท้ายไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อสักตัวเลย เพราะตอนแรกกะว่าซื้อครบทั้งซีรีส์และขายยกซีรีส์เลย เพราะว่ากะว่าอยู่ว่ากะไว้อยู่แล้วว่า Iron Blood ผมจะไม่ขายครับ เอ้ยจะไม่ต่อ ก็กะว่าขายอย่างเดียวก็เลยแบบสุดท้ายก็เลยแบบ เออไม่ครบซีรีส์ก็ขายขายไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ก็ถ้าสนใจก็ อ่า เดี๋ยวจะลงจะลงในเพจนะครับ ในเพจก็คงจะจะมีประกาศขายไปเรื่อยๆสักพัก แต่ตอนนี้ก็ อ่า น่าจะเริ่มกันจากกันพลาก่อน ที่จะเน้นๆนะฮะ แล้วก็จะมีของเล่นเก่าของเล่นใหม่ ยาวไกลไปยัน Warhammer Star Wars ลาย เอ่อ Dragon Ball นะครับ เอ่อ หรือว่าอะไรต่างๆนานา ผมชอบอะไรผมก็ บอกก่อนเลยว่าผมชอบ อ่า จากดีไซน์ ผมเชื่อว่าทุกคนชอบจากดีไซน์ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น channel นี้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องดีไซน์กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อ่า ผมจะไม่ ไม่ได้มองของเล่นเป็นแค่ของเล่นอยู่แล้ว ด้วยความที่ว่าผมเองผมก็เรียน art มา แล้วเล่นของเล่นมาอีก มันก็เลยบวกลบคูณหารกันก็กลายเป็นว่าของเล่นมันคืองาน art สำหรับผมอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการ อ่า เอามานั่ง modify ทำสีใหม่ หรือว่าการมานั่งเห็นคุณค่าของ ของ ของการดีไซน์ หรือว่า อ่า เรียกว่าคอของการ การออกแบบของดีไซเนอร์คนนั้นเลยดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่า เฮ้ย การ การออกแบบมาหนึ่งอย่างเนี่ย กันดั้มถึงตัวเนี่ย มันไม่ มันไม่ได้ไม่แค่ เฮ้ย อันนี้เท่ดีว่ะ เขียน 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 แล้วก็ออกมา ไม่ใช่ ผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่ มันมีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งคลิปต่อไปผมจะ จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ จะเริ่มจากน่าจะเป็น ไอ เจ็ดสิบแปด สอง ก่อนเลย คุณปู่ของเรานะ แล้วก็ อีตาซากุ สอง นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปต่อไปที่ผมจะเอามาพูดถึง แล้วก็ เอ่อ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ เอ่อ channel นี้นะฮะ ก็จะเป็น channel น้องใหม่นะครับ ที่จะแบบค่อนข้างทำ ทำทุกอย่างตามใจตัวเองพอสมควร เพราะว่า ทำตามกระแสไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ถ้าจะไป นั่งแคสเกมแบบคนอื่น ผมก็ไม่ใช่คนเล่นเกมเก่ง นะ แล้วก็ผมก็เป็นคนเลือกเกมเล่น เกมที่แบบไม่ถูกจริตไม่ถูกชะตา ผมก็ดันไม่เล่นไง เราก็จะเล่นไอ้เกมบางเกมเนี่ย เล่นวนอยู่อย่างนั้นนะ เล่นเล่นอยู่อย่างนั้นก็เล่น ก็เลยแบบ อ่ะโอเค ปนๆกันไปละกันระหว่าง เกมก็เกม ของเล่นก็มีอะไรเงี้ย กันพลาก็มา วิธีทำสี วิธีซื้อ เอา เอา ก็ ก็สารพัดสารเพครับ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีอัปเดต ทั้งจากใน YouTube นี้แล้วก็จากในเพจนะครับ ก็ กราบ แทบอกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดอะไรได้กดไปเลยนะครับ กดแชร์ได้จะดีมากๆ จะขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ พบกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ ผมลืมบอก ในเพจนี้ผมพยายามจะอัพทุกวันนะฮะ อัพเพจทุกวันแล้วก็ อัพข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวของผมเอง หรือว่าข้อมูลของ ของแวดวงวงการ ที่ที่เราเราอยู่กันณจุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของเกม หรือว่าต่างๆนานาที่ผมได้บอกไป ซึ่งมันกว้างมาก ก็จะพยายามอัปเดตให้ แล้วก็ จะมีไลฟ์นะครับ พยายามจะไลฟ์สัปดาห์ละครั้ง เพื่อจะพูดคุยพบปะกัน แล้วก็มานั่ง แจกของ <laughs> อันนี้สำคัญ ผมจะมีของมาแจกทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ แล้วก็ อาจมีเล่นเกมกันนะครับ ในหนึ่งเดือนอาจจะมีรางวัลใหญ่บ้างสักหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งรางวัลใหญ่น่าจะมาจากการการเล่นเกม ไม่ได้มาจากการไลฟ์สดอย่างเดียวนะฮะ ไลฟ์สดนี้คงจะมาจาก ทุกสัปดาห์อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เล่นเกม น่าจะมีเล่นเกมร่วมสนุกกัน มีรางวัลให้นะฮะ แล้วก็ ขำๆ อย่าไปอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมาก อาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้อยากได้มันหรือว่าอะไรอย่างงี้ แต่ก็ ก็คือเกมที่เรามามาสนุกกันนะฮะ โอเคครับ ไงก็อีกสักครั้งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดอะไรได้ กดไป นะครับ ทั้งเพจ ทั้ง Facebook ทั้ง เอ่อ YouTube นะครับ อนาคตอาจจะมี TikTok หรือว่า ไอ จี แล้วก็เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ฟังนะครับ ยังไงวันนี้สวัสดี จุ๊บจุ๊บ
Whenever I have a date with you, I'm always.
俺たちも勝てるって本当だろうな。
君の選択が戦士たちの運命を変える。スーパーファミコンドラゴンボール Z スー
The Grey Knights need something big to fight the demons of chaos. Dread Knight! It's a robot carrying a baby Grey Knight! Nemesis Greatsword! Punch through walls! Dread Knight! Punch through everything! Heavy Incinerator, template weapon, strength six, A P four! Flame them, and while they soul blaze, punch them in the dick in the assault phase. He's far away, shut move!
You still can't beat me.
Fuck that! Use force! Force weapon! Skull fucking engaged!
No!
Collect the entire Nemesis Strike Force. Dread Knight show does not include extra point upgrades. Personal Teleporter, Nemesis Demon Hammer, Power Sword, and Heavy Incinerator. All Dread Knights come with extra cheese. Fuck fluff!